ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จอมขมังเวทงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่นบนสี่ชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด ชุดสามตัว ศูนย์สี่แปด ล่างให้เด่นหนึ่งชุดสองตัวล่าง สามหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง ในงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขเด่นบน สาม เข้าหลักหน่วยบน ชุดสองตัวล่าง สามศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์สาม เลขพลังจักรวาล งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น เลขชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว สองสามหนึ่ง หนึ่งสี่เก้า แปดเก้าหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง ในงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขเด่นศูนย์เข้าหลักสิบบน ชุดสองตัว สามศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์สาม ผังเลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น แปด สี่ สาม ห้า เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ในงวดวันที่สิบหกกันยายน เลขเด่น เจ็ดห้า เข้าสองตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์